สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงดวงเดือนชินรุ่งเรือง กุมารแพทย์พัฒนาการและพฤติกรรมค่ะ วันนี้หมอขอนำเสนอเรื่องการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กในช่วงวัย สามถึงสี่ ปี พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เด็กวัยนี้สามารถวิ่งได้คล่องแคล่วมากขึ้น หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ เดินขึ้นลงบันไดสลับเท้าแบบผู้ใหญ่ได้ สามารถกระโดดสองเท้าได้ไกลขึ้น เริ่มกระโดดกระต่ายขาเดียวได้ ผู้ปกครองควรเปิดโอกาสให้เด็กได้ออกกำลังกายในที่โล่ง เล่นกับเพื่อนมากขึ้น ปีนป่าย กระโดด เพื่อพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อ มัดใหญ่ให้แข็งแรงขึ้นค่ะ พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก เด็กวัยนี้สามารถใช้มือได้คล่องแคล่วมากขึ้น สามารถวาดรูปวงกลม กากบาท สี่เหลี่ยมได้ ผู้ปกครองสามารถฝึกทักษะกล้ามเนื้อมือ การใช้กล้ามเนื้อมือและสายตาทำงานประสานกัน การสังเกต การวางแผน และการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันให้แก่เด็กค่ะ พัฒนาการด้านสังคมและการช่วยเหลือตัวเอง วัยนี้เด็กเริ่มสวมเสื้อได้เองแล้ว ผู้ปกครองควรเปิดโอกาสให้เด็กได้ช่วยเหลือตัวเอง ฝึกหัดทำเองจนคล่องขึ้น เพื่อฝึกพัฒนาการการช่วยเหลือตัวเอง การฝึกควรค่อยเป็นค่อยไป สนุกและมีคำชมเชยเมื่อเด็กทำได้สำเร็จค่ะ พัฒนาการทางด้านภาษา เด็กวัยนี้มีพัฒนาการทางภาษาที่ซับซ้อนมากขึ้น สามารถพูดเป็นประโยคยาว บอกสี รู้จักคำคุณศัพท์ รู้จักการใช้งานของสิ่งของรอบๆตัว และทักษะที่เริ่มพัฒนาในเด็กวัยนี้ก็คือ การเริ่มรับรู้และเข้าใจเรื่องจำนวนและตัวเลข ซึ่งผู้ปกครองควรช่วยกระตุ้นเด็กด้วยค่ะ ต่อไปเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น ลองมาดูตัวอย่างของกิจกรรมการส่งเสริมพัฒนาการนะคะ
ผู้ปกครองวาดวงกลมให้ดูเป็นตัวอย่าง จากนั้นบอกเด็กว่าวาดวงกลมสิ หากเด็กยังทำไม่ได้อาจช่วยจับมือวาด หรือมีเส้นประให้เด็กวาด จนเด็กสามารถวาดได้เองจนสมบูรณ์ค่ะ ผู้ปกครองนับสิ่งของให้เด็กดูก่อน พร้อมชี้หรือหยิบสิ่งของที่นับให้สอดคล้องกัน จากนั้นให้เด็กนับตามตัวอย่าง เพิ่มความสนุกสนานโดยให้เด็กเล่นไปพร้อมกับการนับ เช่น ไถรถคันที่หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับค่ะ กระโดดขาเดียวด้วยเกมตั้งเต กระโดดขาเดียวให้เด็กดู จากนั้นให้เด็กทำตาม ถ้ายังทำไม่ได้ให้จับมือเด็กก่อน แล้วค่อยลดการจับมือเพื่อให้เด็กทรงตัวได้เองค่ะ เริ่มช่วยเหลือเด็กก่อน จนเหลือขั้นสุดท้ายให้เด็กทำ คือการดึงชายเสื้อลง จากนั้นลดการช่วยเหลือลงทีละขั้นตอน จนเด็กสามารถทำได้เองทั้งหมด และสอนให้เด็กรู้จักด้านหน้าด้านหลังเสื้อด้วยนะคะ จัดท่าให้เด็กใช้มือจับราวบันได และให้เด็กก้าวเท้าขึ้นบันไดสลับกันไปมา หากยังเดินไม่มั่นคง ให้ผู้ปกครองจับมือเด็กอีกข้างเพื่อความมั่นใจที่มากขึ้น เมื่อเดินได้คล่อง ลดการจับและเปลี่ยนมาประคองเด็กจากด้านหลังแทน เมื่อเด็กเดินขึ้นบันได ในขณะที่เด็กเดินลงบันไดนั้น ให้เปลี่ยนมายืนด้านหน้าเด็ก จนเด็กสามารถเดินได้เองค่ะ